อันนี้คุมะอันนี้คุมะวิ่งมาหาเขานะอันนี้คุมะวิ่งมาหาเขา
ตาย ตาย
ต้องดูดูตำแหน่งแบบนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้แค่บอก
เออ
อันนี้
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
หลับ
หมดตอนนี้เราหมด
อะไรนะ
เออเหลือ
เหลือจีเนียลคนเดียว
เก้าสิบเจ็ดก็ปั๊มแล้ว
ลองกดดูก็ได้
ปังปังไม่ได้จะกระโดดนะแต่ปังจะเขาเรียกว่าอะไรอะถ้ามันกด spacebar ด้วยมันจะง้างขึ้นแล้วมันจะฟาดแล้วมันจะขี่ไงปังก็เลยกดด้วยมันจะขี่ง่ายกว่ามันแล้วมันก็เป็นกระโดดถ้าเกิดว่าระยะมันไกลเกินมันก็จะกระโดดแทนที่จะตีอะไรอย่างเงี้ย เออ โอ้ย เห็นไหมการที่ปัง spacebar มันจะทำให้มันล็อกอ่ะแล้วมันจะตีคีเลย โอ้ย หลับ ฟังเพลงไหมคนดูคนเยอะใช่ใช่
ปังทำใจดีๆไว้ปัง
เออ ยังไม่ทันได้ง้างเลยเมื่อกี้
ยาวทันมาไม่ทันทันสิปังเลยแล้วแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ไปเลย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 
<laughs> จะกระโดดอีกแล้ว โอ้ย มันไม่เคลียร์ โอ้ย
ทันไหมทันไหมปังปังปังเพชรฆาตมาแล้วปังปังปังแล้ว อีกแล้ว
เพชรฆาตมาแล้ว
เพชรฆาตมาแล้วหกคนวิ่งมาปัง อุตส่าห์ว่าแอบมาชุบเงียบๆแล้วนะ
โอเคโอเคเสร็จแล้วไป
เรารักพ่อเรารักพ่อ
พ่อหลวงเฉย
<laughs>
เข้าเลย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 
เข้าเลยเข้าเลย
ตามตามตามครับ
ตามเพื่อนครับ
โอ้ยโดนอีกแล้ว มันไม่เห็นสไลด์เลยวะทำไมทำไมคนอื่นสไลด์ปังไม่สไลด์ เอ้า
สวยสวยสวย
อันนี้ไม่ใช่ฝั่งเราเหรอ
ไม่พอครับอย่าเข้าแบบนี้
โอ้ยใส่กระเป๋าสีเหลืองปังคิดว่าเพื่อนเรา
รักในหลวงนะพี่
เขาอ่าใครมีไม้มั่ง
ปังปัง อ่าครบครบครบ
ตายไป
หมดหมดหมด
แคส
แล้วหมดแล้ว
ตายไปเด็กขี้แคส
สวยครับ
พ่อหลวงต้องชนะพ่อหลวงต้องชนะ
พ่อ พ่อหลวง
พ่อนะครับเรารักพ่อนะครับ
สวยพี่ได้
สู้ๆครับสู้ๆครับพ่อหลวงต้องชนะ
หมดหมดปะ หมดสวยครับ
มึงเป็นที่อะไร
สวยครับทุกคนสวยครับ